เดี๋ยววันนี้นะลุงจะพาหลานๆไป Central WestVille กัน นี่ลุงพาน้องหมามาด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันแห่งความรักนั่นเอง ลุงก็เลยถือโอกาสพาลูกพาเมียมาเที่ยวกัน เดี๋ยวเรากำลังจะไป Pet Park กันนะ หลานๆดูนะจ๊ะ ถ้าเกิดหลานๆลืมเอารถมาก็เอามาเช่าตรงนี้ได้ นี่มีให้น้องหมาขี่ด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าจะมีป้ายโฆษณานิดหน่อย อ่ะ เราเริ่มไปเดินกันเลยดีกว่าว่า ภายใน Pet Park มันมีอะไรบ้าง มาถึงก็เจอเพื่อนคู่แรก เป็นแมวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ ลุงก็ไม่ค่อยเลี้ยงแมวเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นมันน่ารักดี หมาก็มีให้ดูกันประปราย ไม่ว่าจะเป็นหมาสายพันธุ์ต่างๆ หรือว่าอาจจะได้เจอเพื่อนกับชิวาว่าหมาพันธุ์เดียวกันก็มีนะ นี่ นานๆทีจะได้เจอเพื่อนนะ เผ่าพันธุ์เดียวกัน เออ แต่ว่ากองทัพเนี่ยมันก็ต้องเดินด้วยท้อง ก็เลยแวะทานอาหารนิดนึง ก็จะเป็นพิซซ่าเกี๊ยวซ่าลุงกินหมด เพราะว่าช่วงนี้ลุงชอบอะไรซ่าๆ ส่วนลูกหมาของลุงเนี่ยก็ทำได้แค่มองตาละห้อย ลุงก็ต้องทำเป็นไม่สนใจ แต่สายตาลุงเนี่ยเลิ่กลั่กใหญ่แล้วนะ ทำไงได้ล่ะ อาหารมันเป็นอาหารคน นี่เกี๊ยวซ่าชิ้นใหญ่ๆ ลุงขอจัดอีกหนึ่งคำ อืม อร่อยถูกใจจริงๆ นั่นพระเจ้าโจ๊กมาด้วยนะ สงสัยแกก็จะมาเดินเที่ยวเหมือนกัน อืม สงสารลูกจริงๆ อยากให้กินนะ แต่ว่ามันเป็นกระเทียม ลูกทานไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวตาจะบวมอีกนะจ๊ะ ต้องเข้าใจพ่อเหมือนกันนะ ทำได้แค่ให้กินน้ำ เพื่อเลี้ยงกระเพาะไปก่อน ดีกว่าไม่มีอะไรกินเลยนะจ๊ะลูกนะ อ้าว ของหวานมาแล้ว ว้าว เป็นไอติมส้มยูสุนะจ๊ะหลานๆ อืม นิ่มละมุนลิ้นจริงๆ อยากบอกว่าอร่อย อร่อย อ่ะ จัดซะอีกคำ อืม เลิกหลักอีกแล้วนะ หลังจากเราทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะไปเดินเล่นกัน นี่ออกกำลังกายกันนิดนึงนะลูกนะ นี่เป็นลู่วิ่งแบบนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่หลานๆสะดวกกันเลย และนอกจากจะมีลานวิ่งที่กว้างแล้ว ยังจะมีเพื่อนๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมาพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ต่างๆ อย่างเพื่อนของตุนตัวนี้ นี่เป็นหมาสีขาว ไม่รู้ว่าเป็นเพศผู้เพศเมียนะ นานๆทีเจอเพื่อนก็จัดซะหน่อยลูก โอ้โห สวัสดีจ้ะน้องสาว พี่ชื่อตุนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ขอไปขี้ก่อน ส่วนที่ขี้ของหมาเนี่ยก็มีนะ อยากจะให้น้องหมามาอุจจาระเนี่ยก็สามารถทำได้เลยที่สนามหญ้าตรงนี้ ถ้าหลานๆเดินเมื่อยแล้วเนี่ยก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะ มันจะเป็นมุมนั่งมุมนอนแล้วแต่หลานๆจัดเลย อืม ลุงอยากแนะนำจริงๆนะว่า Central WestVille เนี่ยมันดีต่อสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงจริงๆ พามาเดินเล่นพามาช้อปปิ้งนี่ได้หมดเลยนะ ยังไงก็ลองมาเที่ยวแล้วกัน แต่ลุงขอบอกว่าดีดี